สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันพาเพื่อนๆมาเที่ยวโบราณสถานนะคะ วัดมหาธาตุที่อยุธยานะคะ นี่ค่ะ
네, 맞습니다. 마스크 벗으세요. 하나, 둘, 셋, 다 시.
นี่ก็เป็น
하나, 둘, 셋.
วัดมหาธาตุนะคะทุกคน
하나, 둘,셋. 하나, 둘. 오케이. <laughs>
นี่ค่ะก็เป็นวัดมหาธาตุนะคะ เป็นโบราณสถานนะคะ นี่เห็นไหม สวย เป็นครั้งแรกที่เจ๊ปุยก็ได้มานะคะ ที่อยุธยาค่ะเพื่อนๆวัดมหาธาตุนะคะนี่สวยงามค่ะ ดูแต่ในรูปค่ะ แล้วก็ในวิดีโอต่างๆ ตอนนี้ก็ได้มาชมที่จริงนะคะทุกคน สมัยอยุธยาของเรานั่นเองนะคะ สวยงามมากค่ะ อืม สวยไหมคะทุกคน สวยมากค่ะ อืมค่ะ ดูสวยมาก รอบๆค่ะ ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า เราจะได้มาสัมผัสของจริง ที่เราเคยเห็นแต่ในรูปในทีวีนะคะทุกคน ได้มีโอกาสมาก็มา มาเลยกันนะคะ นี่ก็ดูน่าชม โอเคไหมที่รัก โอเคไหม โอเคไหม อืม ก็สวยค่ะ สถานที่โบราณก็เหมาะกับคนโบราณอย่างเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ กำแพงค่ะ นี่เป็นกำแพง ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหม สวยไหมคะที่รัก ไลค์ไหม วันนี้ก็เป็นความสวยงามนะคะ ที่มีเศียรพระนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน สวยงามมากค่ะ ชมความสวยงามกันค่ะ ทุกคนนี้เจ้ปุยสะใภ้เยอรมันก็พาทุกคนมา ชมความสวยงามบริเวณ วัดมหาธาตุอยุธยานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมด้วยนะคะ ขออภัยด้วยถ้าเกิดเสียงดังไปนิดนะคะ